สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนห้องอนุบาลหนึ่ง สัปดาห์นี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ โดยสัปดาห์นี้เรื่องที่เราจะเรียนคือ บ้านเรือนเคียงกันนะคะ เรื่องบ้านเรือนเคียงกันค่ะ ค่ะ แล้วเรื่องที่เราจะเรียนกันในสัปดาห์นี้มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย เรื่องที่หนึ่งชื่อเพื่อนบ้าน เรื่องที่สองการปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้าน เรื่องที่สามการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เรื่องที่สี่การร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้าน และข้อที่ห้าการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ เรื่องที่หนึ่งที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะคือ ชื่อเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านทุกคนคือครอบครัวอื่น ที่อาศัยอยู่บริเวณเดียวกันกับบ้านเราหรือใกล้เคียงกับบ้านเรานะคะ เด็กๆจะเห็นในคลิปนะคะว่าก็จะมีบ้านของเรา บ้านของเพื่อนบ้านนะคะ เด็กๆรู้จักชื่อเพื่อนบ้านไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆจะต้องรู้จักชื่อคนอยู่ข้างบ้านเรานะคะ ต้องหมั่นทักทายคนข้างบ้านเรานะคะ มีน้ำใจต่อคนข้างบ้านของเราด้วยนะคะ เรื่องที่สอง เรื่องการปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านนะคะ การอยู่ร่วมกันมีเป็นเพื่อนบ้านกันจำเป็นต้องปฏิบัติตนที่ดีต่อกัน ให้ความเคารพ มีความซื่อสัตย์ มีความเกรงใจ รักและสามัคคีกันนะคะ อย่างเช่นในคลิปวิดีโอจะมีตัวอย่างเด็กๆเพื่อนบ้านช่วยกันเก็บขยะนะคะ มีน้ำใจต่อกัน มีของมีอะไรก็แบ่งปันกันนะคะ เข้าใจไหมคะ ส่วนเรื่องที่สามที่เราจะเรียนกันในวันนี้เลยคือ การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การอยู่รวมกันเป็นเพื่อนบ้านกันจำเป็นจะต้องรู้จักการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ดูแลเอาใจใส่กันนะคะ เด็กๆจะเห็นได้ในวิดีโอรูปที่หนึ่งเราก็จะเห็นการแบ่งปัน การแบ่งปันอาหารให้เพื่อนบ้าน หรือรูปที่สองก็จะเป็นการทักทายสวัสดีกัน และที่สามคือ การช่วยกันปลูกผัก ช่วยกันดูแลแปลงผักใช่ไหมคะ ที่สี่การร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้าน การอยู่รวมกันเป็นเพื่อนบ้านกันจำเป็นจะต้องมีการร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้าน รู้จักพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน มีน้ำใจ อบอ้อมอารี ร่วมแรงร่วมใจในการพัฒนาหมู่บ้านของเรานะคะ เด็กๆจะเห็นได้ในวิดีโอก็จะมีการแบ่งปันสิ่งของให้กัน การช่วยเหลือกันปลูกต้นไม้ในหมู่บ้านของเราใช่ไหมคะ ต้องดูแลต้นไม้ดูแลของสาธารณะร่วมกันนะคะ เรื่องที่ห้าเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ เรื่องที่ห้าคือ การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขคือ การอยู่ด้วยกันด้วยความเห็นอกเห็นใจกันและกัน เคารพกฎกติกาของหมู่บ้านของบ้านของเรา และช่วยกันดูแลรักษาสมบัติของส่วนรวมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การทำความสะอาด วัดทำความสะอาดสวนสาธารณะ หรือสิ่งที่ใช้ส่วนรวมนะคะ ช่วยกันปลูกต้นไม้เก็บขยะเป็นต้นนะคะเด็กๆ ส่วนสัปดาห์นี้คุณครูก็มีคลิปวิดีโอนิทานเรื่องกุ้งกิ้งรักเพื่อนบ้านมาให้เด็กๆดูด้วย เด็กๆสามารถชมดูได้เลยนะคะ รับชมรับฟังได้เลยนะคะ สัปดาห์นี้เราก็เรียนเรื่องบ้านเรือนเคียงกันเรียบร้อยแล้ว รู้จักชื่อเพื่อนบ้าน รู้จักการมีน้ำใจต่อเพื่อนบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สัปดาห์หน้ามาพบกันใหม่ สัปดาห์นี้ไปก่อนนะคะ อย่าลืมทำการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ